บรรยากาศของแม่น้ำซงฮัวเจียงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรือที่เราเห็นอยู่นี้เนี่ย ตอนนี้จอดเมื่อก่อนเนี่ยวิ่งอยู่กลางน้ำตอนนี้จอดอยู่ใน กลางน้ำแข็ง ที่นี่แม่น้ำที่นี่นะครับ ยามหน้าหนาวก็จะเป็นน้ำแข็งทั้ง แม่น้ำเลยนะครับ บรรยากาศที่นี่ก็ ถือว่า แจ๋วสุดๆอีกที่หนึ่งของฮาร์บินดังนั้นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวฮาร์บินก็ ต้องมาดูแม่น้ำซงฮัวตรงนี้นะครับซงฮัวเจียง เดี๋ยวของเราก็จะได้เดินทางไปเที่ยวกันต่อนะครับ ดูบรรยากาศกัน ต้นไม้ต่างๆก็ผลัดใบหมดเลยนะฮะ ก่อนหนาวหนาวมากๆครับ อ่าอันนี้ก็คือที่เห็นอยู่นี่คือเรือนะครับ เรือที่อยู่ในกลางหิมะหรือกลางน้ำแข็งแล้ว อันนี้เมื่อก่อนก็คือเราเดินอยู่ริมตลิ่งริมน้ำแต่ตอนนี้กลับว่าตลิ่งริมน้ำเนี่ยไกลก็ไกลน้ำแข็งเหมือนกัน
因为我这里没有。